สวัสดีตอนเย็นครับนำเสนอเมนูผัดกะหล่ำใส่ไข่ครับ ขั้นตอนแรกก็เอาน้ำมันใส่ลงไปครับ ใช้เป็น หม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์มินิครับ รอจนน้ำมัน ร้อนก็ใส่กระเทียมที่เราตำลงไปครับ ผัดเจียว กระเทียมให้เหลืองได้ที่ ค่อยใส่ไข่ลงไปครับ กระเทียมเหลืองได้ที่ก็ใส่ไข่ลงไปครับ ใช้ไข่2ฟองครับ รอ ให้ไข่แข็งตัวค่อยผัดครับ หอมกลิ่นกระเทียมเจียวครับ ผัดไข่ให้สุกได้ที่ค่อยใส่ผัก กะหล่ำลงไปครับ ไข่สุกแล้วครับใส่กะหล่ำลงไปครับกะหล่ำนี้เราไปซอยเป็น ฝอยๆครับพี่น้องครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับ แล้วก็ปรุงรสครับ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยครับ ปรุงรสก็มีน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ผงชูรส น้ำตาลน้ำปลาครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบ โหระพากับ พริกหั่นฝอยครับ เพิ่มสีสัน ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับ หอมเชียวเลยครับ ปิดฝา อบทิ้งไว้ ให้ผักกะหล่ำสุกได้ที่ค่อยตักพร้อมเสิร์ฟครับนี่ครับสุกได้ที่แล้วครับ หอม ใบโหระพาครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ เมนูง่ายๆแบบบ้านๆครับ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับ ผัดกะหล่ำใส่ไข่ครับนำเสนอเมนูเย็นนี้ครับ สีสันน่าทานครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ